แล้วท้องโตมาก เนี่ยแต่ท้องสาวอาจจะเล็กๆหน่อยแต่ท้องคนแก่เนี่ยโตมาก อ้าว10 เดือนเต็มทศมาสผ่านไปคลอด ไม่แปลกใจแล้วทำไมท้องโตผิดปกติ ลูกแฝดอยู่ แล้วไม่ใช่แฝดธรรมดาแฝดสี่ และลูกสาวหมดเลย ไม่รู้เป็นยังไง โอ้โหขอหนึ่งได้สี่กำไรเกินคาดเลยนะโอ้โห ทีนี้คนสมัยก่อนเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยตั้งชื่อลูกนะต้องรอสักระยะหนึ่งให้โตก่อน ทีนี้เราจะเรียกกันยังไงถ้าไม่ตั้งชื่อก็เรียกจาก สิ่งที่เห็นบ้างหรือสิ่งที่เขาผิวสีบ้างหรือจากการกระทำอย่างเนี้ย นะ ตัวขาวมากกว่าไอ้ขาวเจ้าขาว อย่างเงี้ยนะ นี่ก็เหมือนกันก็ยังไม่ตั้งชื่อนะก็ดูลูกพ่อแม่เนี่ยจำลูกได้อยู่แล้วก็ดูไป จนลูกสาวก็โต โอ้โห ทีนี้พฤติกรรมแต่ละคนเนี่ยโอ้ ยอดเหลือเกินนะยอดอะไรก็ไม่รู้ยอดร้ายกันแล้วกันนะไม่ใช่ยอดรักแล้ว ลูกคนโตหัวปีชอบมีแต่แฟนเดินควงแขนทุกวี่ทุกวัน โอ้โหดู ก็เลยตั้งชื่อไอ้เพราะเลยน้องกิ๊ก นี่เราชอบมีกิ๊กนะ นมเวียนมาหาทุกวันโอ้โห นี่หัวกระไดบ้านไม่แห้งแล้ว โอ้โหน้องกิ๊ก อ้าวคนที่สองเนี่ยไปไหนไม่ได้ ไปปุ๊บของเขาหาย นั่งบ้านไหนของหาย แม้แต่รองเท้าต้องตัดส้นไม่นั้นหาย บางทีขันน้ำต้องเจาะโซ่ล่ามไว้ ขอให้ได้ขโมยมีความสุขกับการขโมย คือบางคนไม่ใช่ขาดไม่ใช่ไม่มีเนี่ยแต่มีความรู้สึกตื่นเต้นเมื่อขโมยได้แล้วก็จับไม่ได้มีความสุขนะเป็นโรคจิตอย่างหนึ่ง นะ หลายปีมาแล้วดาราฮอลลีวูดนะแกซื้อได้ทั้งห้างเลยที่จริงเนี่ย โดนจับได้ขโมยจิ๊กของในห้าง เขาก็งงกันตังก็เยอะแยะซื้อมันทั้งห้างได้เลยเป็นเจ้าของห้างแทนก็ยังได้ ต้องส่งไปตรวจนะเพราะรู้สึกมีอาการทางจิตนะต้องบำบัด ก็เลยได้ชื่อน้อง จิ๊ก นี่ประมือไวชอบจิ๊กเนี่ยพ่อก็ไทยแม่ก็ไทยลูกต่างประเทศอียิปต์อิรักนะ <laughs> อ้าวคนที่สามก็ดีหน่อยไม่ได้ไปไหนอยู่ไหนเฝ้าแต่บ้านห้องที่ชอบเฝ้าคือห้องครัวอยู่ เผลอไม่ได้กินทันทีนะกินล้างกินผลาญก็ว่าได้นะแต่กินก่อนแล้วโอ้คนอื่นเตรียมอดนะ กินดีมากเลยมีความสุขกับการกิน นะก็เลยชื่อน้องปิ๊กนะ หรือบางคนอาจจะเป็นน้องพิกก็ได้น้องปิ๊กก็แล้วกัน ส่วนคนสุดท้องน้องสุดท้ายเนี่ยโอ้โหก็ร้ายเนี่ย น้องติ๊ก เห็นคนก็อยู่ดีๆแล้วแกทนไม่ได้มันร้อนต้องไปยุไปแหย่เขาทะเลาะกันพอคนทะเลาะกันแล้วนั่งดูมีความสุขเหลือเกินโอ้โห พ่อแม่ปวดหัวเลย ทั้งสี่คน โอ้โห จนในที่สุด พยายามแก้ก็แล้วทำอะไรก็แล้วมันแก้ไม่ได้ ลูกก็โตขึ้นทุกวันทุกวัน15ยกยก16ย่อนย่อนกำลังสวย จนในที่สุด ถึงที่สุดแล้วคิดว่าเอาละ เราก็เลี้ยงเขามาจนโตป่านนี้แล้ว คงจะช่วยแก้ไม่ได้แล้ว นั้นก็คงต้องขึ้นอยู่กับบุญกับกรรมตามเวรตามกรรมแล้ว แต่ถ้าปล่อยไว้อย่างนี้จะก่อเกิดโทษตัวเอง เพราะอะไรคนโน้นก็ชาวบ้านนินทาน้องกิ๊ก น้องติ๊กก็พาพ่อพาแม่ไปฮ่องกงบ่อยๆนะไม่ต้องไปประกันตัวออกมา <laughs> แต่ไปเกาะอยู่นะโอ้ลำบากจริงก็เลยคุยกันเดี๋ยวอันเราพาลูกสาวจะบอกพาไปทิ้งมันก็คงไม่ใช่นะเพราะโตกันแล้ว แต่วางแผนว่าพาออกไปจากบ้าน ก็เลยบอกเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้อย่าไปไหนไปหาผลไม้หาของป่ากับแม่กับพ่อหน่อยไม่ค่อยได้ไปด้วยกันเลย เอาละ ค่ำแม่ก็เตรียมอาหารเตรียมไว้นะเตรียมอาหารไว้ วางยาเรียบร้อยเช้ามืดออกจากบ้านเลยเช้ามืดเลยไปเข้าป่า สายๆหน่อยก็ พักทานอาหารกัน ถึงเวลากินคนไหนกินหมดก่อนโยม น้องปิ๊กฟาดเรียบเนี่ยเห็นเงียบๆฟาดไม่เหลือเหมือนกัน <laughs> นะอ้าวมองซ้ายมองขวาเห็นของพ่อของแม่ไม่อิ่มแล้วลูกเอาไป เนี่ยจริงๆก็ตามแผนนะรู้อยู่มันต้องกินจุแน่ๆอ้าวเฮ้ยกินของแม่ของพ่อทำไมเดี๋ยวคว้าไปกินก่อนนะ อ้าวพ่อแม่ก็บอกไม่เป็นไรทนได้กินเลยอิ่มแล้วลูก ทั้งสี่คนกินไปก็อิ่มๆหนังท้องตึงหนังตาหย่อนเอาหลับ พอหลับเท่านั้นแหละพ่อกับแม่ก็เลยจับมัดไว้กับต้นไม้ เถาวัลย์มามัดไว้ เอาทำท่าจะกลับอุ้ย กดเสือมาทำยังไงลูกตายดูสิไม่ได้ไม่ได้เอาต้องไปตัดไม้ไผ่ทำรั้วให้อีกนะโอ้ไปกั้นไว้เผื่อกลัวสัตว์ร้ายมา ไอ้ที่มัดไอ้ถ้าเขาตื่นเขาก็แกะหลุดแล้วเมื่อกี้เถาวัลย์มัดไว้อย่างนั้นเองไม่ได้มัดไอ้ ต้องไปทำรั้วกั้นอีกนะ เสร็จแล้วกลับบ้านกัน สี่คนก็พอฟื้นขึ้นมาอ้าวเฮ้ยทำไมโดนมัดกับเถาวัลย์เอาแล้วนี่อะไรเฮ้ยแล้วแม่พ่อไปไหนเนี่ย ก็นั่งคุยกันเอ๊ะ สงสัยแกเอาเรามาปล่อยแน่ คนไหนขนาดพ่อแม่ยังรักไม่ได้เนี่ยต้องยอมรับว่าอย่าหวังให้คนอื่นรักนะฮะ ขนาดพ่อแม่ตัวเองถ้าสุดแล้วพ่อแม่ยังรักไม่ลงแล้วอย่าหวังเลยคนอื่นจะรักได้แล้ว เขาคงทนไม่ได้1 ใน 100ของพ่อของแม่1 ใน 1000ของพ่อของแม่ อ้าว ในที่สุดก็ขวนขวายก็โตแล้วเนี่ย15 16ก็กลับบ้านนะถูกก็ดันด้นจนมากลับมาได้ มาถึงก็ต่อว่าใหญ่นี่ทำไม เอาหนูไปทิ้งกันหรือเปล่า เปล่าไปทิ้งทำไงใครทิ้งที่ไหนจะไปทำกำแพงทำรั้วกั้นนะเห็นไหมเป็นปลูกเท่าไหร่ก็ไม่ตื่นให้แม่พ่อแบกเข้ามาแล้วก็แบกไม่ไหวแก่แล้วก็ไม่รู้ทำยังไงเนี่ยที่มาก่อนเนี่ยมาหุงข้าวพวกแกนี่แหละ ก็ไม่ค่อยเชื่อนะแต่ก็ไม่รู้จะทำยังไง อ้าว ตอนเย็นก็กินข้าวชักระแวงแกวางยาอีกหรือเปล่า ก็ไม่กล้ากินให้แม่กับพ่อกินก่อนสิดูสิ ก็นั่งกินให้เขาดูเขาก็ดูอยู่ครึ่งชั่วโมงว่าเอ๊ะไม่เห็นเป็นอะไรสงสัยไม่มียาเอากิน กินก็คำมาก็เข้านอนตามปกติ อ้าวก็นอนเท่านั้นเลยฮะพ่อแม่เตรียมแผนสองไว้แล้วฮะ ลมควันอีกเนี่ยมาเอามาเผาลมให้สลบขนาดนอนหลับอยู่ได้นะสลบซ้ำหรือเปล่าไม่รู้นะ อ้าวเสร็จแล้วไปเอาเกวียนมา ยกขึ้นใส่เกวียน เข็นออกไป ไปไหนนะโยม โน่นไปที่แม่น้ำ ไปที่ทะเล จะเอาเธอนั้นไปทิ้งทะเล ทีนี้ก็ไม่ได้ทิ้งธรรมดามันทิ้งก็ยังมีความรักลูกเลยนะอ้าวก็ไปทำแพอะไรต่างๆเรียบร้อยจับลูกวางบนแพเอาไปแล้วลูกไปลอยกระทงไปเลยไปลูกไปไปกับสายน้ำนี่แหละปล่อยไหลไปไหลไปสู่ทะเลนะ พ่อแม่ยืนอยู่บนฝั่งน้ำตานองหน้าเอาแล้วแต่บุญแต่กรรมเถอะไปไป น้ำก็พาแพออกทะเลไปเนี่ย บุญยังมี เรื่องยาวมาเรื่องนี้ ไปเจอโจรสลัดอยู่ โอ้โห โจรสลัดเอ้ามาดูใครมาลอยทะเลอยู่ เอาสาวๆทั้งนั้นด้วยสวยด้วยโอ้เร็วๆเอาขึ้นเรือเอาขึ้นเรือนี่ พอขึ้นโจรช่วยมาได้นะโอ้โห แล้วโจรนี่ก็หล่อฮะ เอกลักษณ์ของโจรสลัดนะ ตาต้องบอดข้างหนึ่งต้องคาดตา มือตะขอเนี่ย <laughs> ขาต้องขาดข้างหนึ่ง แล้วลูกเรือลูกน้องก็40-50 คนนะโอ้โหลำใหญ่เหมือนกันเนี่ย พอเห็นว่าปลอดภัยแล้ว น้อง กิ๊กก็เลยเริ่ม นิสัยเริ่มสันดานเดิมก็ออกมานะโอ้โหโจรหล่อไป ก็เริ่มตีสนิทนะฮะตามประสาความเคยชิน ว่างๆก็ไปชวนคุย โอ้ ทราบชื่อโจรหัวหน้าโจรชื่อไบต์ นี่ก็เลยไปกิ๊กกับไบต์ในที่สุดนะ ก็เที่ยวถามอยู่เนี่ย โอ้เนี่ยพี่ทำไมต้องใส่ มือตะขอ โอ้ครั้งหนึ่ง โดนพายุเรือแตกฉลามมันกัดมือพี่ขาดแต่พี่ก็ฆ่ามันตายโอ้พี่ไบร์ทเก่งจังเลย ทำไมพี่ขาขาดไปปล้นเขาเจ้าทรัพย์มาต่อสู้ฟันขาพี่ขาดแต่พี่ก็ฆ่ามันตายโอ้พี่ไบร์ทเก่งจังเลยทำไมพี่ไบร์ทตาบอด อย่าพูดเลยเนาะพูดแล้วเศร้า ทำไมล่ะพี่ วันนั้นเป็นวันแรก ที่มือพี่ใส่ตะขอ เย็นๆไปยืนอยู่ที่ กระโดงเรือเห็นนกนางนวลบินมาโอ้ มองด้วยความเพลิดเพลินมันร่าเริงเหลือเกิน ทันใดนั้นเจ้ากรรมมันดันอึมาใส่ตาพี่ อึนกนางนวลให้พี่ตาบอดเปล่าลืมตัวรีบ ไป ปัดทันทีลูกตาติดมาด้วย พี่ใบโง่จังเลย โอ้เลยตาบอดนะ อ้าวในที่สุดก็เลย หลังจากนั้นก็เผลอไม่ได้นะก็ไปเล่นหูเล่นตากับลูกเรือบ้าง พี่ไบค์ก็ดูแล้วโอ้ถ้าปล่อยไว้อย่างนี้นี่วุ่นวายกันทั้งเรือเรือแตกแน่ๆน้องกิ๊กเริ่มออกลายแล้ว น้องจิ๊กอีกขนาดอยู่กับโจรยังขโมยของของโจร ดูดิขนาดกูว่าโจรมึงยังกล้าขโมยของกูอีกแต่โอ้โหโจรเหนือโจรนะ โอ้โห ไอ้คนนู้นวันๆก็จะกินอย่างเดียวไม่สนใจใครนะเฝ้าเดี๋ยวก็ห้องครัว โอ้โห ไอ้คนโน้นก็ยุไอ้ลูกเรือเดี๋ยวต่อยกันเดี๋ยวทะเลาะกันมันวุ่นวายไปหมดถ้าเป็นอย่างนี้มันลำบากแน่เรือแตกแน่ต้องแก้ไขโดยด่วน ในที่สุดก็ไปนั่งคิดแผนการเอาละ ก็เลยกรณีเจ้ากิ๊กนี่มีก็แล้วกันดูทีท่ามันก็ชอบเราอยู่ อ้าวก็เลยประกาศ ให้เป็นเมียนี่ต่อไปนี้บอกลูกน้องเจอคุณนายกิ๊กตอนไหนยกมือไหว้ธรรมะสวัสดีครับคุณนายเนี่ยเดินไปในไหว้มันทั้งเรือ นี่ประกาศรู้กันว่านี่เป็นเมียหัวหน้าโจร นี่ทำไมอ่ะจะได้อายบ้าง จะได้วางเนื้อวางตัวให้ดีๆบ้างลูกน้องก็ต้องทำความเคารพเดินไป ก็ต้องเพลาๆลงหน่อยนิสัยเดิมๆอ้าวส่วนเจ้าจิ๊ก ขโมยนึกใช่ไหมเอามานี่เลยนี่พี่ปล้นมาห้องเก็บสมบัติ เอากุญแจเธอเฝ้าห้องนี้ดูแลรักษาโอ้โหมันยิ่งกว่าได้ทองได้ลาภเลยนะ สิ่งที่หวังมานานได้กูถือกุญแจ เผลอไม่ได้ก็เก็บเข้าห้องเก็บเข้าห้องเอาเต็มห้องแล้วกูนอนไหนวะเนี่ย <laughs> กุญแจก็ถืออยู่แท้ๆก็จะเอามาทำไมอยากได้ก็ไปเอามาใส่เบื่อแล้วก็ไปเก็บนะ พอเห็นว่าตัวเองก็ถือกุญแจอยู่แล้วจะมาขโมยทำไมเอาไปคืน ก็ค่อยเลิกไป เพราะคงไม่มีใครที่ขโมยของตนเอง นี่ของใคร ของเราเนี่ยจิกเลย คงไม่มี มันก็พอแก้ไปได้อีก อ้าวคนที่สาม อ้าวกินเก่งเธออย่ากินคนเดียวผู้กินคนเดียวไม่เป็นสุขนี่ไปเป็นแม่ครัวนี่อยากกินอะไรทำให้เต็มที่อย่ากินคนเดียวทำให้ลูกกูกินกันทั้งลำเรือ 40-50 ชีวิตเรียบร้อยฮะแก้ปัญหาก็ไปได้เหลือน้องติ๊กสุดท้ายอย่างนี้จะเอายังไงกับมันดีเว้ย มันจะแก้ยังไงมันชอบโกหกชอบไปเขาทะเลาะกัน คิดไปคิดมาเอาละเมื่อแก้ไม่ได้ก็ ตัดใจทิ้ง สองลุงน้องจับลอยแพไปอีกนะ พี่ก็รอดแล้วตัวเองก็ถูกลอยแพไปคนเดียว บุญยังมีในเรื่องยังไม่จบอีก <laughs> ระหว่างที่ลอยทะเลอยู่เอานกอินทรีสองผัวเมียบินมาเจอเข้า สงสารโอ้ดูสิเป็นสาวเป็นแส้ถูกลอยแพมา ช่วยเขาไหมพี่ มันจะช่วยยังไงอ่ะ อ๋อเนี่ยพี่ก็ไปหา ท่อนไม้มาพี่คาบข้างหนึ่งน้องคาบข้างหนึ่งให้เขาเกาะตรงกลางพาไปไว้บนฝั่ง ดีดีน้องนี่ฉลาดอ้าวไปช่วยเขาเอาบุญหน่อย ก็เลยคาบกิ่งไม้มาให้ อันนี้เกาะอันนี้ก็ดูตกใจเลยเห็นนกยักษ์มานะนกอินทรีตัวใหญ่แต่ดูทีท่าแล้วเอ๊ะ เหมือนจะให้ตัวเองเกาะกิ่งไม้อ้าวก็เกาะ นกก็พาบิน เข้าฝั่ง ก็เห็นว่าคงจะรอดแล้วเนี่ยอยู่คนเดียวมานานจะพูดคนเดียวก็คงไม่ถนัดนะได้โอกาสนะเอาละ ก็หันไต่ลำไม้ท่อนไม้ไปคุยกับนกอินทรีตัวผู้กระดีกระดาอะไรก็ไม่รู้นะเอาตายกลับมาหาตัวเมียอีกก็คุยนี่เธอรู้ไหมแต่กี้เนี่ย แฟนเธอชมว่าฉันสวยได้เรื่องฮะ โอ้อินทรีตัวเมีย ไม่ยอมมันไม่ทำอย่างนี้รู้สึกหักหน้าเกินไปหึง อินทรีตัวผู้ปล่อยท่อนไม้ไล่จิก น้องติ๊กเป็นยังไงโยม ก็ลงทะเลเลยฮะโอ้ ตกน้ำตาย แต่เรื่องยังไม่จบอีกเนี่ยฤทธิ์มันเยอะจริงๆตายลอยอยู่อ้าวที่ทะเลเนี่ยไม่เก็บสิ่งสกปรกอยู่ เหมือนพระธรรมวินัยพุทธเจ้าท่านบอกว่าไม่เก็บคนทุศีลคนไม่ดีต้องพัดเข้าหาฝั่งคนนั้นคนไหนไม่ดีจะอยู่ไม่ได้ นี่ก็เหมือนกันทะเลก็พัดศพมาลอยมาติดเกยตื้นอยู่ชายฝั่ง ที่วัดแห่งหนึ่ง ตอนนั้นพระเช้าๆไปเดินจงกรมไปเจอเข้าก็ตกใจโอ้โหโยมมานอนเจ้าโวอยู่เนี่ย เสร็จแล้วก็ไปแจ้งคนเนี่ยมีศพลอยน้ำตายมาญาติใครมาดู ก็ไปยกขึ้นมาวางสืบหาญาติ การข่าวก็ไม่ค่อยดีสมัยก่อนก็ไม่รู้ใครเป็นใครไม่มีใครมารับว่าเป็นญาติเลย ทำไงอะศพอนาถาเผาทั้งนั้นก็ทำบุญให้ตามประเพณี ก็เผาไป เสร็จสับ ปรากฏว่า เหลือหัวกะโหลกอยู่ หัวกะโหลกสวย แล้วญาติเขาก็ไม่รู้ว่าเธอตายแล้วใครจะทำบุญให้ อ้าว มัคคนายกก็หวังดีเอางี้แล้วกันเดี๋ยวขอหัวกะโหลกเธอทำเป็นกระถางธูปก็แล้วกัน เวลาปักไว้หน้าพระ พระสวดมนต์เธอก็จะได้บุญไปด้วยอุตส่าห์หวังดีก็เราหัวกะโหลกผี น้องติ๊กแต่มาทำเป็น กระถางธูป พอมาไว้เท่านั้นแหละเย็นวันนั้นได้เรื่องอีกนะพระสวดมนต์กันปกติธรรมดาสวดกันดีดีน่าฟัง วันนั้นสวดมนต์โมเมจบด้วยมวยเพราะสวดกับคนละบท ไม่รู้เป็นยังไงไม่ได้เลย หัวหน้าขึ้นอันธรรมยังพุทธัสสะคอที่รูปที่สองพุทธังสรณังคัจฉามิ รูปที่สามยถาสัพพีไปคนละบทมันจะสวดได้ไงทุ่มเถียงวิวาทกัน อ้าวมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยดูไปดูมาก็ไม่มีอะไรผิดโอ้มีแต่หัวกะโหลกเพิ่มเข้ามา หรือผีมันสิงเรากันหรือเปล่าเนี่ย โอ้ยเอาไว้ไม่ได้แล้วอย่างนี้ เอาไว้ไม่ได้แล้ว เอาไปทิ้งเถอะ ก็เลยให้มัคคนายกก็ไปทิ้ง ที่ป่าช้าท้ายวัด คิดว่าจะจบเรื่องเนี่ยไม่จบอีกดูเลย อ้าวมีพวกต้มเหล้าเถื่อนอยู่ ต้มที่ไหนตำรวจจับ นั้นเรียกว่าไปต้มกันในป่าช้าเนี่ยตำรวจกลัวผีไม่กล้าจับ ไปแอบต้มเหล้าเถื่อนในป่าช้า อ้าวก็ไปหาก้อนหินก้อนเส้ามาไอ้คนหนึ่งไม่รู้ยังไงก็ไปหยิบหัวกะโหลกนี้มาวางรองกระทะก้อนเส้า แล้วต้มเหล้ากินกัน สมัยก่อนก็คงจะอร่อยแล้วมั้งฮะ โอ้แต่ว่าฤทธิ์ของน้องติ๊กทำให้กินแล้วเมาตาลายโวยวายตีกันอีก พระก็ตกใจนี่เสียงดังมาจากป่าช้ามีอะไรกันหรือเปล่า ไปดูที่ผีมาจัดปาร์ตี้กันนะ ไปดูโอ้ขี้เมานี่เอ้า เจอหัวกะโหลกอีกแล้ว เฮ้ นางนี่มันฤทธิ์มันมากจริงๆไง อันไปถ่วงน้ำคิดว่าจะจบเรื่องเดียว พาไปถ่วงน้ำที่ไหนได้ไม่จบอีกนะ พอไปถ่วงน้ำมันก็ยิ่งแผ่ฤทธิ์เดชซึมซับกับน้ำ หลังจากนั้นมาใครขาดสติดื่มน้ำฉันน้ำเนี่ยโอ้ยผีน้องติ๊กเข้าสิงนะอยากกุดโกหกมาจนถึงทุกวันนี้ เนี่ยน้องปิสุนาวาจาน้องส่อเสียดนะน้องติ๊กนี่ นั้นตำนานการส่อเสียดเนี่ยมาจากผีน้องติ๊กนี่แหละ นะ นี่จะขาดสติเมื่อไหร่ลูกเณรมันขาดสติปุ๊บน้องติ๊กก็เสียงพูดเสียงดังโกหกพูดในเวลาที่ไม่ควรพูดนี่ บางสำนักเสียงดีมากร้องเพลง <laughs> แต่เสียงสวดมนต์เนี่ยไม่รู้หายไปไหนนะ บอกกำลังซ้อมเสียงอยู่นะเราก็เลยต้อง ขันติโกรธคือโง่โมโหคือบ้าต้องเดินหลบมานะ <laughs> ก็บอกว่ากำลังตั้งเสียงกันอยู่นะโอ้ซ้อมก่อนนะโอ้ ของจริงกำลังจะมาพระอาจารย์ ต้องยอมก็อีกนะ นั่น ก็เลยที่เล่ามาตั้งยืดยาวต้องการชี้เห็นว่า วจีกรรมแก้ยากโดยเฉพาะการโกหก เนี่ยท่านดูยิ่งเวลาพูดติดเสร็จแล้ว แล้วมันจะพูดคำหยาบตลอดแล้วมันติดนะฮะจะแก้ก็แก้ยากแล้ว นั้นเมื่อทำอะไรบ่อยๆมันจะคุ้นชินลงร่อง แล้วเราจะไปพูดคำดีเนี่ยพูดยาก เนี่ยโยมดูแล้วคนทุกวันนี้ก็ติดหมดนะ AR ก็จะให้ร่ำให้รวยกันอยู่เรื่อยตัวเงินตัวทองกันอยู่เรื่อยนะเป็นความหวังดีกันนะนั่นดูสิ นั้นต้องวิธีแก้เนี่ยก็ต้อง พลิกอีกด้านหนึ่ง จากเราพูดคำหยาบ เราทำยังไงจะไม่พูดคำหยาบก็มาหันมาส่งเสริมพูดคำดีพูดมันบ่อยๆเหมือนน้ำดีไล่น้ำเสียเติมดีมันบ่อยๆจนในที่สุดพอไม่ได้พูดคำหยาบคำดีมันมาชินอยู่กับคุ้นชินกับคำที่ดีแทน นานๆไปเราก็จะไม่กล้าพูดคำหยาบ นั่นเลยท่านส่งเสริมกำจัดอันหนึ่งก็ส่งเสริมด้านหนึ่ง เนี่ยที่ให้ส่งเสริมพูดธรรมะสวัสดีขอบคุณขอโทษ ขออภัยคำแล้วพูดได้บ่อยๆติดปากไว้ แล้วเมื่อพูดบ่อยๆเนี่ยมันรู้สึกว่า มันเข้ามาในใจเวลาพูดคำหยาบจะไม่กล้า สุภาษิตข้อหนึ่งท่านบอกว่าหทยัสสะสติสีวาจาวาจาเป็นเช่นเดียวกับใจ แต่ว่าไม่ใช่พุทธภาษิตนะเป็นน่าจะเป็นเทวดาภาษิต เทวดาบอกว่าวาจาเป็นเช่นเดียวกับใจเทวดาแกก็ยังไม่ได้หลุดพ้นอะไรฮะท่านก็มองหยาบๆเอาว่าคนพูดคำหยาบก็มาจากจิตใจที่หยาบกระด้างเช่นเดียวกัน ทีนี้ โยม นั้นเมื่อเรามาส่งเสริมคำพูดที่ดี นั้นพระพุทธเจ้าก็เลยวางหลักไว้เนี่ยที่ฟังเมื่อกี้เห็นไหมฮะว่าวิธีการตรัสของพระองค์ คำหนึ่งตั้ง6อย่างนะ นั่นดูสิ นอกจากจะเป็นเรื่องจริงแล้ว ต้องแท้ด้วยนะ ต้องเป็นประโยชน์เป็นที่รัก4อย่างนี้กำหนดไว้เลย จริงไหมถามตนเองจะพูดเรื่องนั้นเป็นเรื่องจริงไหม อ้าวเป็นเรื่องแท้ไหม ไอ้คำว่าจริงเนี่ยยังไม่พอต้องแท้ด้วย จริงเนี่ยนอกจากพูดจริงคำจริงก็ได้เนี่ย มันมีสองอย่าง สัจวาจาเนี่ยคือหนึ่ง คำพูดจริงกับวาจาจริง เราพูดอย่างไรไว้เรารับตามนั้นนี่เรียกว่า วาจา จริง ลั่นปากว่าจะทำอย่างไรทำอย่างนั้นเนี่ยจริงวาจา นั้นคำจริง แท้ ผสมเติมหรือเปล่าบางทีก็บอก9เราเล่า10เนี่ยขยายความ เรื่องนิดเดียวแต่ว่ามาเติมใส่ไข่นี่ก็เรียกขยายความ ถ้าเรื่องใหญ่เราบอกนิดนึงนี่ก็เรียกอำความ ภาษาก็เรื่องใหญ่มาพูดได้เล็ก อำความแต่เรื่องเล็กทำมาขยายยิ่งใหญ่นี่เสริมความ ยังไม่พอ ประโยชน์ บางอย่างจริง ตรง แท้แต่ว่าไม่เป็นประโยชน์ พระองค์ก็ไม่ตรัส สุดท้าย เป็นที่พอใจของผู้ฟังไหมเป็นที่รักที่พอใจของผู้ฟังไหมก็ยังเลือกการที่จะตรัสนะ ความจริงความเป็นประโยชน์แท้แต่ว่าไม่ผู้ฟังไม่พอใจก็เลือกการถ้าเห็นว่าจำเป็นต้องตรัสต้องพูดแล้วก็ต้องเลือกกาลเวลา แม้นที่สุดวาจาจริงแท้เป็นประโยชน์เป็นที่รักที่พอใจก็ยังเลือกกาลเวลาที่เหมาะสม ไม่พูดพร่ำเพรื่อนั่นดูเถอะนั่นตถาคตภาษิตนั่นพระพุทธเจ้าทรงแนะไว้อย่างนั้น นั่นเลยกลายเป็นว่า เป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่ที่ต้องใส่ใจ แล้วคนทุกคนโยมก็ต้องการ ความหวาน ต้องการคำที่ดีทั้งสิ้นแม้นเราหวังดีปรารถนาดี การใช้คำหยาบ ก็ไม่เกิดประโยชน์ อย่าว่าเด็กคนในขนาดวัวขนาดโค นันทิวิสารดูสิ เจ้าของเอ้าไอ้วัวถอยลากเกวียน แต่ยินแล้วโอ้โห ไม่ยอมลากทำให้เจ้าของแพ้พนัน เกือบหมดตัว นั่งเศร้าอยู่โค ก็ไปถามเป็นยังไงอะพ่อ ก็แกนั่นแหละบอกว่าจะลากเกวียน500เล่มเกวียนได้ทำไมไม่ลากเนี่ยเสียเงินเสียทองเกือบหมดแล้ว ก็ถามหน่อยพ่อแล้วผมเคยเป็นวัวถอยอย่างนั้นหรือเคยทำอะไรพ่อเสียหายไหม ก็ไม่เคยไม่เคยแล้วมาเรียกผมว่าวัวถอยทำไม หมดแรงจะลากเหมือนกัน เอาใหม่สิพ่อต้องเรียกคำดีๆลูกลากลากไปเลยผมจะลากให้ สุดท้ายต้องไปพนันใหม่ขนาดโคนันทิวิสารยังต้องการคำเพราะ คำหวาน แล้วนับประสาอะไรกับคน ยิ่งต้องการมากกว่านั้น นั้นเราพูดหวังดีก็ต้องใช้คำที่ดีด้วย ไม่อย่างนั้นเนี่ย มันจะดื้อ มันจะขึ้นตามคำ นั้นเนี่ยเรื่องวาจาเนี่ยไปกลายเป็นเรื่องใหญ่ สุนทรภู่เตือนว่า ถึงบางพูดพูดดีเป็นสีศักดิ์ มีคนรักรสถ้อยอร่อยจิต แม้นพูดชั่วตัวตาย ทำลายมิตร จะชอบผิดในมนุษย์เพราะพูดจา จะชอบใจกันผิดใจกันก็เพราะคำพูดนะ เอาส่งท้ายด้วยเรื่องนี้ก็แล้วกันอยู่ แสดงถึงมันจะเบี้ยวเบี้ยวบ้างก็ไม่เป็นไร นะถึงจะแกมโกงบ้างในเรื่องแต่ก็ยังชี้เห็นว่าคนทุกคนเนี่ยยังต้องการคำพูดที่ฟังและสบายหูสบายตา ก็เป็นเรื่องของ คุณตาคนหนึ่งก็เลี้ยงวัวไว้ คู่หนึ่ง ทีนี้ก็อายุมากแก่ตัวรู้สึกเลี้ยงไม่ไหวมีลูกสาวอยู่คนหนึ่งเขาก็คงไม่ถนัดเลี้ยง ขายดีกว่า ก็ประกาศขายวัวคู่นั้น แต่แปลกนะ วัวก็สวย คนก็มาซื้อบ่อยๆแต่แกก็ไม่ยอมขายคนก็งงกันอ้าวมันยังไงกันแน่ต้องการขายวัวคนก็ไปซื้อแต่แกก็ไม่ขาย มันแปลก จนหนุ่มคนหนึ่งที่ต้องการซื้อวัวคู่นี้ก็เลยไปเฝ้าสังเกตจับตามเกิดอะไรขึ้น แต่แก่นี่ก็ต้องการขายวัวแต่ทำไมไม่ขายสักทีเนี่ยเขาก็ให้ราคาดีอยู่นะ ก็เลยไปพยายามสังเกตจับตาดูอยู่ จับประเด็นได้ว่าเวลาคนไปซื้อวัวจากแกเนี่ยพูดไม่ค่อยดีแกเลยไม่อยากขาย แกก็เป็นคนใจน้อยนะมีอัตผมน้อยหน่อยอัตคัดผม นี่แต่แก